อันนี้อ่าต้นนี้น่าจะออกพรุ่งนี้นะครับ อันนี้น่าจะออกพรุ่งนี้นะครับ เพราะว่าเก็บมาแล้วแต่ไม่ถึงนะครับ วันนี้เก็บให้ อ่าของ พี่ท่านหนึ่งนะครับผม ชื่อตะกร้าก็คือสอห้วยน้ำดังนะครับ ไม่แน่ใจว่าสอเสือย่อมาจากอะไรนะครับ วันนี้เก็บให้พี่คนนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ มีคนใหม่มาซื้อนะครับ ใครจะซื้อส้มต้องเอาตะกร้ามาถ่ายเท่านั้นครับ เราจะไม่เอาตะกร้าให้อีกแล้วนะครับ ไม่ให้เด็ดขาดนะครับ ต้องเอาตะกร้าของตัวเองมาใส่ส้มไปนะครับ เราจะไม่ให้มีการยืมหรือว่าเช่าใดๆทั้งสิ้นนะครับ ส้มตอนนี้เข้าสีเหลือง เหลืองมากๆครับ เหลืองส้มแบบนี้ครับ จะติดเขียวนิดหน่อย นิดหน่อย แต่ว่าถือว่าสีมันได้นะครับ สีมันน่ากินมาก ใครจะมาเที่ยวก็ให้มาเดือนนี้นะครับ ถ้ามกรานี้คิดว่าน่าจะไม่เหลือแล้ว <laughs> เพราะว่าเก็บทุกวันครับ นี่ก็จะเป็นไก่ที่เลี้ยงไว้นะครับ ส้มเข้าสีแล้วนะครับ ใครอยากได้ก็ ให้รีบติดต่อมานะครับผม แบ่งให้ทุกคนได้ทุกคนครับผมไม่ต้องกลัวครับ ให้คนละ คันสองคันรถก็ว่าไปครับ แบ่งให้ได้ครับผม ส้มที่นี่ก็เบอร์ห้านำเบอร์สี่เบอร์ห้านำครับผม บางวันก็เบอร์สี่นำบางวันก็เบอร์ห้านำนะครับ นี่คือบรรยากาศ หน้าสวนนะครับ มีแม่น้ำผ่านหนึ่งเส้น นี่ครับ น้ำใสมาก ที่ขุ่นๆนี่คือรอยรถออกไปเมื่อกี้นะครับ ส่วนน้ำที่สวนใสมากเลยแบบนี้ครับผม เป็นน้ำธรรมชาติด้วยครับ ไหลมาจากภูเขา